ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะต้องลงบ่อน้ำก่อนครั้ง เหยียบน้ำก่อนเหยียบน้ำก่อน เสร็จปุ๊บใส่เบรกมือเปิด ปล่อยเกียร์ <laughs> คุณพร้อมไหมครับ โอ้มอไซค์ โอ้ โอ้ my god my god my god เบรกเบรก สวัสดีครับกลับมาพบกับผมไปแล้ว bew protogen ครับผม มาในรูปแบบแปลกๆสังเกตทะเบียนรถไหมครับ <laughs> มากับเกมที่คนไทยเป็นคนสร้างครับผม โอ้ my god กับ Almera Turbo อันนี้เขาจัด Almera Nismo มาเลยนะครับ เสียงเครื่องนี่อย่างกับ จี ที อาร์ <laughs> หลายๆคนที่ชื่นชอบเดี๋ยวผมเปิดเมนู ขวัญใจเด็กไทยหรือขวัญใจวัยรุ่นไทยต้องมาอยู่แล้วมาเลยครับผม แม็กมาครบ กรทอง แม็กสี่ประตู อ่าตัวที่เป็นตัว Highlander นะครับผม Revo สี่ประตู Fortuner Vigo มี Mighty อ่าปอเต็กตึงเลยนะ <laughs> เชฟโรเล็กมี Mazda Mazda ทั้งเฉมโฉมเก่าโฉมใหม่มี Titan แอล สองร้อย Almera Turbo สามประตูแจ๊ส จี เค อ่าเขาเรียกอะไรนะ City ห้าประตูแล้วก็ เอ็ม จี ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็พลาดไม่ได้ ใครเล่นโทรศัพท์เสียใจด้วยนะครับมันเล่นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้จ้า <laughs> มันได้คลิกเวสป้าเวฟ ซี เอ็กซ์ อันนี้น่าจะโซนะไม่แน่ใจ แต่หนึ่งในนี้เป็นโซ แล้วก็หนึ่งในนี้น่าจะเป็น แอล เอส ไป ลองคันแรกกันเลยดีกว่า ทางผมนั่นแหละ อเมร่า มันจะงงๆหน่อยนะครับเกียร์เข้าเกียร์นี่จะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเกียร์สังเกตที่มุมล่างขวาผมนะเห็นไหม จะเล่นคล้ายๆเหมือนกับ Midnight Racing นะ ขนาดเป็น เอส เอ็ม ดี เราต้องปรับเกียร์เห็นไหมเข้าเกียร์ได้ อันนี้มันเป็น map test เขานะ โอ้โห ว่า จี ที ทำไมทำไมมันเหมือน จี ที อาร์ ทุกประการ ไปแล้วจ้า <laughs> เล่นมือเดียวนะครับ ความยากของมันน่ะ แต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือ Roblox เกม ออกตัวเกียร์หนึ่งเป็นอย่างเงี้ยทุกที ต้อง ต้อง ต้องเบิ้ลรอบหน่อย คลัตช์ไม่มี ไอเสียงมันเหมือนเครื่อง อาร์ บี นะ ปั๊มปตท.แล้วเข้าเซเว่นก่อนนะ อันนี้แค่ซอฟต์ๆนะ มันมีหลากหลายรูปแบบที่เราอยากเล่นนะครับผม วันนี้ผมจะลองคัดแบบ อ่า เอาเท่าที่ผมทำได้นะ นี่โหมดเมนูเพลงมันหายไปไหนก็ไม่รู้ มันเปิดเพลงได้นะครับ รถคอกเลยดีกว่ามา เข้าใจการปั้นของโมเดลของคนไทยนะ รถคอกของไอรอนบาร์ด้วยนะ <laughs> ผมไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่รู้แค่ว่ามันขับขวาเว้ย แล้วก็ที่สำคัญคือมัน burn ยางได้ โอ้โห อันนี้เป็นขวัญใจเด็กคอกนะครับผม รถคอก รถคอก โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> นะนึกก่อนนะว่า burn ยางไง อ่ะได้ อ่า ต้องใส่เบรกมือ ได้ละ burn ก่อนนะ burn ก่อน เดี๋ยวรอตัดแบบผมมากจริงนะชีวิตจริง อ่า บูทแล้วเครื่องละลายแน่นอน ไปดีกว่า โอ้ my god อ่า ผมจำได้ว่าแถวๆนี้มันจะมีสนามแดกอยู่นะ อ้าว รถตำรวจ <laughs> My God ในชีวิตจริง Midnight Racing มันไม่ได้เร็วขนาดนี้ เดี๋ยว ผมยังไม่คุ้นชินแมปนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่าที่นี่คือสนามแดกคลองห้า ใช่ <laughs> ลอกสนามแดกคลองห้ามาเลย ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะต้องลงบ่อน้ำก่อนครั้ง เหยียบน้ำก่อน เหยียบน้ำก่อน เสร็จปุ๊บ ใส่เบรกมือ เปิน ปล่อยเกียร์ โอเค มอเตอร์ไซค์อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นด้วยคอมพิวเตอร์อย่างเดียว พอเข้าใจ อ้าว พิมพ์ผิด แป๊บนะ นี่ จัดไป เอะ แต่ว่าทำไมรถกระบะถึงมีหกเกียร์ โอ้โห รอบตัดอย่างเดียวเลย ใครที่เป็นคนชื่นชอบนะ ผมว่ามาลองกันดูดีกว่าครับ วันนี้ผมมาเล่นแบบเป็น ไพรเวท อย่างเดียว ลองเล่นให้ดูนะครับผม ถ้าใครเป็นสาวก Midnight Racing มาก่อนนะมาเล่นเกมคนไทยเนี่ยผมว่าก็สนุกเลยนะ เฮ้ย เสียงดีเซลนี่ หูจะแตก <laughs> รถอะไรเนี่ย อ่า อันนี้ผมเทสแค่ขำๆนะ อยากเล่นอะไรดี ดีแม็ก ดีกว่ามา ดีแม็ก ขวัญใจคนไทยเลยเนี่ย อินเตอร์ เอช เค ด้วย ลาล้ออะไร ล้อฟอร์สมั้งเนี่ย คล้ายๆเหมือนล้อเลนโซ่ มีเบรก ทำไมไฟมันเอียงไปทางด้านซ้าย <laughs> ควันดำไหลเลย อารมณ์ซีนอนเหรอมั้งเนี่ย เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาก่อน ลงบ่อน้ำแป๊บ โอเคดึงเบรกมือเปิด เหมือนเดิมครับผม <coughs> มันจะมันตอนสุดท้ายที่เป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจัดให้ไม่ต้องห่วง มองสัญญาณไฟครับเขียวแล้ว โอ้ สับเกียร์ผิดครับ รู้สึกว่ารถคอกจะแรงกว่า รถสี่ประตูรู้สึกจะช้ากว่านิดนึง กิโลเมตรกับเกียร์ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ เอาเข้าประตูนั่งซ้ายเฉย <laughs> มาดีกว่าครับขวัญใจมอไซค์อยากได้อะไร เอ่อ ตอนนี้ถามว่าไอ้นี่โต เอ๊ะมันต้องท่านี้ <laughs> ท่ามันโหดมาก แล้วเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะ ขอ เอส เอ็ม พี ได้ไหม <laughs> แกกอด เบรกมือดึงไม่ได้นะจ๊ะ โอเคโอเค ขอขอขอมุมมองไฟนะครับ เราพร้อมแล้ว ถ้าขี่มอไซค์นี่เท่มากเลย <laughs> คุณพร้อมไหมครับ ถ้าคุณพร้อมไปด้วยกันกับผมครับเฮ้ยเพลงมาแล้ว ตองเนมจัดไป <laughs> คุณพร้อมไหมครับ โอ้โหมอไซค์โอ้ โอ้ my god my god my god เบรกเบรกโอ้ my god ทะลุแมปเลยจ้า โอ้โอ้ รถโหดมากผมบอกให้ <laughs> กระเด็นจากสนามไม่กี่เมตรครับนะปั้มตายไปรอบ <laughs> ของจริงไม่ใส่หมวกกันน็อกตายหาไปแล้วนะ โอ้ กี่วินาทีไม่รู้เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูที่บอร์ดนะ รอแป๊บ โอ้โห แล้วคนดูกิโลเมตรอ่ะไม่น่าทำไมเมื่อกี้ที่ผมใส่ไปนี่น่าจะสามร้อยกิโลเมตรอ่ะ โอ้จะจอดจะจอดดีไม่ได้ล้มอีก เก้าวิ ดูเวลานะครับรถกระบะอ่า ออกซิ่งนี่น่าจะ สิบสี่จุดสองศูนย์ นะฮะแล้วก็สี่ประตูเป็น สิบสี่จุดแปดเก้า แต่มอเตอร์ไซค์นี่เก้าวินะฮะ นี่ขนาดออกตัวแบบช้าแล้วนะ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ขึ้นไม่ได้ เออ ไปต่อครับไปต่อ ขี่ยากมากก็บอกให้ เอา ลงเกียร์ไม่ได้ อ๋อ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  ชอบท่านะ <laughs> เข้าใจคิด ผมยอมรับควรทำอย่างหนึ่งเลยแต่ว่าความแรงของมอเตอร์ไซค์นี่อาจจะเวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ได้มองกิโลเมตรผมมองไม่ทันคุณผู้ชมมองทันบอกผมหน่อยนะครับว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง สักรอบไหมครับสักรอบไหมครับ โอ้โห มอไซค์แรงยิ่งกว่าบิ๊กไบค์ ผมพร้อมแล้ว ยื้ออารมณ์หน่อย ตาผมมองไฟนะ ไปแล้ว เออ <laughs> โอ้โห ออกตัวมีความเนอะเวน อะไรเนี่ย โตแน่นอนเลย รวย <laughs> อย่าผวนนะ อินเตอร์ อินเตอร์เกตดี้ โตแน่นอนเลยอย่างนี้ แต่สีอย่างเด็ด ใจคิด จะถามผมนะว่าผมชอบสีเป็นเปล่า ออกตัวปุ๊บคว่ำปั๊บเลย ขี่ยากนะครับ ไหลผมหลุดเลยฮะ อ c เซสซอรี่นี้ไม่เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ โปรดกรุณาถอดออกก่อนใส่เข้ามาเล่น ทำไมโซนิกยังกับเสียงบิ๊กไบค์ สองร้อยสิบ เป็กเป็กเป็ก <laughs> ความตายไปเลย โอ้ย ขับยาก ขี่ยากเลยไม่ใช่ขับยาก เฮ้ยหากคุณผู้ชม ชำนาญการในการขี่อาจจะต้องซ้อมขี่สักแป๊บนะอันนี้มอไซค์เวฟบ้านนะนี่หว่า แต่ละดอก ยอดเยี่ยม ใจไฟมันดูมืดไปสักนิดหนึ่งนะ เล่นไปเลยแบบอารมณ์มันแบบ แต่รู้นะว่าสาย dark สายกลางคืนนะ ราตรีไม่มีวันหลับไหลนะเขาชอบ อย่างกับบิ๊กไบค์ <laughs> หน้าสั่น โอ้โห ตาย ตายกี่รอบก็ไม่รู้แล้วมอไซค์คว่ำ หากชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ผม กับเกมเกมอะไรวะ อ่า THD Drag Race ครับผม เกมที่คนไทยสร้างขึ้นมานะ ก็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 สนับสนุนเขาด้วยนะครับผม กว่าจะมาปั้นโมเดลอย่างนี้ได้ผมก็คงคิดว่าเขาก็คงใช้เวลาพอสมควรนะฮะ ปั้นดีแม็กเพราะว่าแน่นอนว่าไม่มีฝรั่งที่ไหนมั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 น มันจะปั้นแบบนี้ได้นะครับผม ถ้าไม่ชอบจริงๆ แล้วไม่ใจรักจริงๆ มันจะไม่มีไอ้ ดีแม็ก แบบนี้มาให้คุณขี่แน่นอน หรือ Honda Wave หรือ Sonic อะไรหลายๆอย่างครับผม ระบบฟิสิกส์มันเล่นได้ดีนะ แต่เพียงแต่แค่ว่า ยังไงก็ตามแต่มันสู้สู้พวงมาลัยหรือสู้ hand ที่ hand simulator อ่า จริงไม่ได้นะ มันอารมณ์มันไม่ได้ แล้วก็เล่นมือเดียวมันเล่นยากมากผมบอกให้ ตอนผม drift นะฮะ แต่ยังไงก็หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อไปด้วยนะ ผม ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ